มาดู product นะครับในกลุ่ม Totachi นะครับผมขออนุญาตแนะนำนะครับตัว flushing นะครับของเครื่องยนต์นะครับก็จะมีตัวนี้นะครับ
ภาษาอังกฤษคือ Engine Oil Flushing
ก็ตัวนี้นะครับก็จะตอบโจทย์ยังไงบ้างครับพี่เจต
อย่างแรกเลยตัวนี้เป็นเอ่อ additive ตัวหนึ่งนะครับที่เติมลงไปในน้ำมันเครื่องหรือในเครื่องยนต์
ครับ
ก่อนจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ
ครับ
หลังจากเติมลงไปแล้วต้องทำการสตาร์ทเครื่องยนต์ให้เอ่ออยู่ในรอบเดินเบานะครับเป็นเวลาประมาณ
ครับ
สิบ นาทีถ
คึรับ
งสิบห้า นาทีแล้วแต่คู่มือนะครับคราวนี้เนี่ยตัวนี้จะไปช่วยกำจัดคราบเขม่าตกค้าง
อืม
คราบยางเหนียวต่างๆหรือไปช่วยชำระล้าง
ครับ
น้ำมันเครื่องที่เสื่อมสภาพแล้ว
อืม
นะครับให้ออกมาจากเครื่องยนต์ให้ได้มากที่สุดเพื่ออะไรครับเพื่อในการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องตัวใหม่ใส่เข้าไปเนี่ยจะได้ทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ
ผมขออนุญาตยกตัวอย่างเนาะอย่างหลายคนใช้รถนะครับก็คือจะมีบางคนที่ใช้เกินกว่าที่สเปคของน้ำมันเครื่องกำหนด
ไม่มีเวลาเข้ามาเปลี่ยนถ่าย
ใช่
ลืมบ้าง
นั่นแหละครับ
นะครับเนาะ
ก็จะอาจจะไปเจอพวกคราบโคลนที่อยู่ในอ่างน้ำมันเครื่อง
บางท่านอาจจะใช้น้ำมันเครื่องเกรดไม่สูงนักนะครับอายุการใช้งานไม่มากนัก
อืม ครับ
นะครับอาจจะมี คราบเขม่าตกค้างค่อนข้างเยอะ
อืม
นะครับหรืออยากจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องใหม่แล้วให้ชำระล้างตัว เบสออยล์ของน้ำมันเครื่องเก่าออกให้หมดเลย
อืม
นะครับตัวนี้ช่วยได้
ครับก็ตอบโจทย์ครับแล้วก็สุดท้ายก็คืออะไรครับเมื่อ
นะครับ
flushing ไปแล้วนะครับใส่น้ำมันใหม่เข้าไปนะครับแน่นอนครับก็คือน้ำมันใหม่ที่เข้าไปหล่อเลี้ยงในชิ้นส่วนเครื่องยนต์จะทำงานได้เป็นอย่างดีครับ
ก็ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพของน้ำมันใหม่นั่นเอง
ใช่
นะครับ